เด็กช่าง เด็กช่างมันมีแค่
เฮ้ยลูกเสือเรามองไม่ได้เพื่อน
อ่ะ ดีดีได้ถ่ายวะ
เราจะเอาไงวะ
ฝากไปถึงเนตรนา
ตอนนี้เลยเหรอ
มานี่มานี่มานี่
ฝากยืนอยู่ตรงนี้
ทำไมนายชอบ
มั่ง
เขาจะท้าไฟเราก่อนจบวะ
ผมว่ามีเหลี่ยม
ไอเหนืออยู่ไหนวะ
เดี๋ยว
อะไรวะ
ไม่ตอนนี้
ไอเหนือไม่แตกแถววะเดี๋ยวด่าไม่
เออไม่จัดแถวเลยวะ ดีแลนด์ก็ไปแล้วไปฟาร์มแล้วมั้งนะ
มึงมีข้าวให้กูไหม
ค่ายอะไรวะ
ข้าว
ไม่มีวะ
จะตุยแล้วอ่ะ
จะตุยเหมือนกัน
ขอเนตรนารีได้ไหมวะ
โดนด่าดิเฮีย
เอาไอเหนือไม่บินไปเลยจอดเก็บรถปุ๊บไม่บินเลยอ่ะ
หม่องเลมีข้าวไหม
หมดแล้วครับ
ชิบหายแล้ว
10 จานอะเล่นลูกเสือ10 จานทั้งหมดเลย เขาจะเล่นเลยเหรอ
เอาไงดี
อีโมดไหนวะที่มันยกมืออะที่มันยกมือเหมือนทหาร
ที่แบบแบบ
นี่ไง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 
เลขอะไรเลขอะไร
แป๊บนึงกูจำชื่อมันได้แต่กูจำเลขไม่ได้ อะไรวะ นี่361 360 359 3ทาอะไรกันนะ เดี๋ยวกูว่านี่แองฮาดีอ่ะ
ไม่หลับว่าพวกนี้แบบเราต้องจัดคอนเสิร์ตเว้ย
จริง
ระยะหัดลูกเสือเขาไม่จับมือขวา ยื่นซ้ายมาจับมือกันมั่น
เฮ้ยลูกหมูหัวหน้ามา หัวหน้าครับ ผมมารายงานครับ
ฮัลโหล
เฮ้ยนั่นแตกกลุ่มนั่นแตกกลุ่มเดี๋ยวรอกันครับ
ฮัลโหลได้ยินยัง
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ไหน
เดี๋ยวรออีกคนนึงมาครับ
ได้ครับ
อ๋อไอ้คันม่วงนั่นใช่ไหม
คันม่วงนั่นใช่ไหมอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยมือขวามือขวาดิมือขวา
ท่าไหนหลับท่าไหนอ่ะ
359
คนนี้มีอยู่ คนนี้มีอยู่คนนี้คอนเสิร์ต
เอาไงเอาไง
เดี๋ยวขอรายงานก่อนครับขอรายงานก่อนครับ
รายงานก่อนไม่ถอยครับนี่นาลีถอย
ขอรายงานก่อนครับ
ลูกเสือลีลาว่ะ
ผมถามแค่นี้แหละ
ลูกเสือ
พวกคุณจบหรือเปล่าครับพวกคุณจบ
จบหรือเปล่าจบหรือเปล่า
ไม่
เดี๋ยวผมขอทำรายงานก่อนครับรายงานหัวหน้าก่อนครับ
เอางี้ครับ
ถอยนะ
จบหรือไม่จบครับ
ขอถอยครับเดี๋ยวไม่ล่า
เด็กชายจีนนายเรียนไม่เก่งเลยไม่น่าจะจบนะ
จบหรือไม่จบครับถามแค่นี้แหละ
มาดิ
ลูกเสืออย่าฟัง
เฮ้ยหัวหน้าผมว่าเราไปที่อื่นดีกว่าครับผมจะรายงานครับ มือขวาครับคุณหม่องครับมือขวาครับ
เนตรนารีมีข้าวไหมครับจะตุยแล้ว
อย่ารายงานตัวอยู่
รายงานตัวก่อนแป๊บนึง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 
ขอแป๊บนึง
ร่มไม้ก็ได้ครับหัวหน้า
เอาเฮ้ยเดี๋ยวเปิดมาเลยเหรอ ใจเย็น
ต่อแถวต่อแถวเราลูกเสือเราต่อแถว
ไงวะ
แถวเข้าแถวเข้าแถวหน่อย
เข้าแถวเข้าแถว
เข้าแถว
หน้ากระดานหน้ากระดาน
นี่ครับหน้าผม
มือขวา
สูงสูงต่ำอยู่ต่
ถูก
ใครสูงใครเตี้ย
อยู่สูงใครสูงอยู่หลังใครต่ำอยู่หน้า
ต้องตรงหัวหน้าเอ้ยรองหน้าหมู่ต้องตรงหัวหน้าหมู่
หัวหน้าครับ
เรียกเลยนะถ้า
359
โอเค
359
นี่ลูกเสือทำดีนะแต่มีคนนึงนะขอไม่เอ่ยชื่อ
ผมรู้
ขอไม่เอ่ยชื่อ
อยากต้องบอกเลย
อันนี้ผมขอไม่เอ่ยชื่อนะ ติดหญิงเกินไปติดเนตรนารีเกินไป
ใครวะ
แต่ก็ถือว่ายังได้อยู่
ได้อยู่ไอคนนั้นถือว่าผ่านอยู่
ไม่เชิงกับผ่านแต่ก็ถือว่าได้อยู่
ได้อยู่ไอคนนั้นอ่ะปล่อยมันไป
เออ
เราดูพรุ่งนี้ไม่มีคนนึงแต่หมู่เราอะดีรักกันดีครับถือว่ารักกันดี
แล้วก็วันนี้ผมว่าจะมารายงานครับ คือลูกเสือเราไป2 คนครับ
ใครอ๋อรู้อยู่แล้วครับ
ลูกเสือคนนั้นรู้อยู่นะครับ
รู้อยู่ครับ
ก็รายงานสถานการณ์ตอนนี้ก็
ฮัลโหลแป๊บนึงนะ
เฮ้ยเล่นโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์ป่ะ
ขอโทษครับขอโทษ
เอา
ลุกนั่ง3 ที
แม่
5 ที 5 ทีไป
จะมาขอจบหรืออะไรเนี่ยเนรีเขาจะไปพักแล้วนะ
ไม่ขอจบครับพักก่อนไม่ขอจบไม่ขอจบครับ
คิดว่าจะต้องรอให้ได้มันได้ตลอดใช่ปะถ้าคิดว่าอยากให้รอก็ไปคุยกับคนอื่นถ้างั้นอ่ะ
เอาอีกแล้ว
สภาพ
ตอนนี้
เคลียร์งานอยู่เคลียร์งาน
ตอนนี้เรามีคนมากดดันนะ
โอ้เราอยากจะไปไม่ไหวแล้วยังโอ้ลีลาเหลือเกิน
เอาเลยไหมล่ะก่อนไปก็ใส่เลย
เฮ้ยตำรวจ
หยอก
อ้าว
มาดิไม่กลัว
มานี่มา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 ไอ้เหี้ยเพื่อนเราโดนลุม
ลากมาลากมาลากมาลาก
มานี่มานี่มานี่ไอ้มั่งมานี่
ไอ้มั่งเอ้ยไอ้เหี้ยตัวใครตัว
เออ
ดีเอาไม่พร้อมกลับมาแล้วเหรอ
จับสอนอจับสอนอนะเฮ้ยมีคนคว้า
เฮ้ยตำรวจมีคนคว้าคุณตำรวจคุณตำรวจคุณตำรวจลำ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 กลับลำลำลองลอง
รวมรวมลูกเสือรวมลูกเสือรวม ลูกเสือรวม ลูกเสือรวม
กลับก่อนพี่บอกไปไหนพี่ไอ้เหี้ยไปไหนพี่ เฮ้ยตำรวจตำรวจตำรวจ
โทษที
ไอ้จีเนียร์จะวิ่งกับสนอ
เฮ้ยตำรวจไปแล้ว
หนีแล้วครับคุณตำรวจหนีแล้ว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 
เอ้ยฝั่งเดียวฝั่งแล้วเอ้า ตำรวจทำอะไรอ่ะ
เออตำรวจโดนตำรวจยิงอ่ะดูดิ
ตำรวจทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยไม่หมู่ไปทำอะไรอีกอ่ะเอ้า
เออ
ใช่ไหมอ่ะ
เอ้า
เข้าไปข้างใน
ไม่ไปไม่เกี่ยว
ไปหัวแดงมาเนี่ยหัวแดงมาเนี่ย
ผมวิ่งมาดูเฉยๆเอ้า ตำรวจผมวิ่งมาดู
เออไม่ได้
ไม่ใช่จริง
ไปวิ่งกลับสอนอวิ่งกลับสอนอเลยมีความเห็นตามตาเลยนะ ไปวิ่งกลับสอนอวิ่งกลับสอนอ
ไม่เลยไอ้นี่ผมทำอะไรอ่ะ ลาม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 
มีเหมือนกันหนังกิน
นี่นะครับมา
เนี่ยตายไปหมดแล้วนะ
ลำบากพ่อแม่อีกแล้วลำเอ้ย คือไม่ได้ลำเต็มล
เบนแล้วไง
ำฮัลโหลครับคุณไม่
วิ่งกลับ
ไม่ตำรวจครับคุณตำรวจไม่ได้เพื่อนผมไม่ทำอะไรเลยนะถ้ามีหลักฐาน
ว้าย
เพื่อนผมเป็นคนดีเพื่อนผมเป็นคนดี
เออเพื่อนผมเป็นคนดี
อันนี้ให้มันท่องกฎของลูกเสือได้ไหม10 ข้อเดี๋ยวมันไป
เออต้องกดเรียกลูกเสือได้เปล่า
ไปเลยนะ
คุณตำรวจ
ตามผู้ใหญ่เขาสั่งมาให้วิ่งกลับสอนอ
รู้จักกฎลูกเสือหรือเปล่า
ไม่เพื่อนผมท่องกฎลูกเสือของลูกเสือได้
ถูกเอาดิ
เฮ้ยโดนครูฝึกโดนครูฝึกลงโทษเฮ้ยโดนครูฝึกลงโทษ
เหนื่อยไหมคะลูกเสือสภาพ
โดนครูฝึกลงโทษ
โดนจับทุกคนเลยเว้ย
ไปส่งได้ไหม
น้องลำไหวไหมคะไหวไหมคะน้องลำคะ ขึ้นไม่ได้ครับมันขึ้นไม่ได้ครับ
เขาจะปลดให้แล้วเขาจะปลดให้แล้ว
น้องหอคืออะไร
ผมครับคุณตำรวจ
ไม่ตำรวจไม่สหทำร้ายประชาชนเมื่อกี้
เออใช่
ไม่ลูกเสือนะ
เฮ้ยโดนลง
ไหนกูรับจบแทนมึงอีกแล้วลำ กูอีกแล้ว
แล้วลุกแล้วลูกเสือหลับ
เร็วเฮ้เร็วเฮ้
วิ่งไปสอนอ
ซ้ายซ้าย ซ้ายซ้าย
พี่บอกอย่าทิ้งน้องพี่
เออลูกเสือไม่ทิ้งกันเว้ย
อย่าวิ่งตัดหน้านะอย่าวิ่งตัดหน้านะวิ่งไปท่องกฎลูกเสือด้วยลูกไปเร็วลูก
ตำรวจนะ
วิ่งไปท่องกฎลูกเสือด้วยลูก
ไม่เอางี้ถ้าเพื่อนผมท่องกฎลูกเสือได้ปล่อยไม่เอา ขอแค่
เออใช่คุณตำรวจได้เปล่า
เขาจะไปแล้วคุณตำรวจได้ไหม
ได้
เออ ข้อลำข้อ10 ข้อลำ
10 ข้อ10 ข้อ10 ข้อ
ที่ส่งให้เลยที่ส่งให้เลยที่ส่งให้
เอา ลำ
ไปผมก่อนเดี๋ยวผมทำอย่างนี้ด้วย
ใช่ใช่
ไปมือผมก่อนไปมือผมก่อน
เลยท่องเลยเดี๋ยวปล่อยเลยเดี๋ยวให้ปลด
ท่องเลยลำลำท่องเลย
กินรอปลดเลยกินรอปลดเลย
ได้พี่ได้
ท่องเลยท่องเลยท่องเลยเนี่ยท่อง
ลำเร็วลำ
แถวตรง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 
กฎของลูกเสือมี10 ข้อ
ท่องพร้อมกันท่องพร้อมกัน
ว่า
10 ข้อเลยเหรอลูกเสือ
หนึ่ง
อ่ะหนึ่งลูกเสือมีเกียรติเชื่อถือได้
หนึ่งลูกเสือมีเกียรติเชื่อถือได้
พร้อมกัน
สอง
หน่อย
สอง
สอง
ลูกเสือมีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ต่อผู้มีพระคุณ
เราผู้มี
มึงเป่าอีกเนี่ยสามลูกเสือมีหน้าที่กระทำตนให้เป็นประโยชน์ช่วยเหลือแต่ผู้อื่นสี่
เอาดี
ลูกเสือเป็นมิตรของทุกคน
เสือตะเบ๊ด้วยลูกเสือลำตะเบ๊ด้วยตะเบ๊ด้วย
ไม่ตะบิไม่ได้ครับติดอยู่ติดล็อกมืออยู่
ติดล็อกมืออยู่ครับติดล็อกมืออยู่
ล็อกมืออยู่ครับ
ลูกเสือเป็นมิตรของทุกคน และเป็นพี่น้องของตัวอื่นโลก
หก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 
ลูกเสือมีความเจตนาต่อสัตว์
มีถูก
ลูกเจ็ด
ลูกเสือ
ลูกเจ็ด
แปด
ผมจะมานาผู้บังคับบัญชาด้วยความเคารพ
ฟังลูกเสือ
ลูกเสือมีเจตนาร่าเริงไม่ยอมท้อต่อความลำบาก ลูกเสือมัธยัสถ์เลิกเก้าเลิกเก้า
10 10 10 10
ลูกเสือมีความมุ่งด้วยการวาจาใจ
พร้อมเพรียงเหมือนเวลารวมกันไปตีเลย
ไม่พอตำรวจครับเสร็จแล้วนะครบ10แล้วนะไม่10แล้วครับพอแล้ว
ไม่ได้ครับไม่ได้
ไม่จริงครับไม่ได้เลยครับไม่ได้เลยได้รอบเดียวกดเนี่ย
เอาไปลูกเสือลำลูกเสือลำ
ครับ
ข้อสี่เรียกว่าอะไร
ข้อสี่ลูกเสือเป็นมิตรของทุกคนและเป็นพี่น้องของคนอื่นโลก
โลก
กอดกันหน่อยกอดกันเลยพี่น้องกอดกัน
กอดไม่ได้ครับโดนล็อกมือ
อ๋อเออ
ปลดหน่อยยูจินปลดแล้วให้กอดกัน
ขอบคุณครับ
กอดกอด
กู
ตลกละอันนี้คุณตำรวจตลกละอันเนี้ยตลกละอันเนี้ย
ไปเดินไปเดิน
โอ้โห
ไปปลดแล้วยืนกอดกันนับหนึ่งสองสามกอดพร้อมกัน
เดี๋ยวจะปล่อยกันเอานะ
มาอีนะทับอีนะ
ไม่ทำอีกแล้วครับสามรอบ
ผมจะทำไม่ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
ผมจะทำอีกแล้วครับ
ผมไม่ทำอีกแล้วครับ
มาหนึ่งสองสาม
กอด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 
ผมยังไม่ทำอีกแล้วครับ
เอา
เดี๋ยวต้องกอดพร้อมกันแบบ
ไม่เออแล้วกอดพร้อมกัน
รู้สึกว่าท่าแปลก
ไม่เดี๋ยวให้ตำรวจนับ
นับนับหนึ่งสองสาม
ผมยังไม่ทำอีกแล้วครับผมยังไม่แล้วครับผมยังไม่ทำอีกแล้วครับ
แถวเอาเฮ้ยแตกแถวแตกแถว
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
แตกแถว
นับครับ
ที
หนึ่ง
ความเพียรความเพียรโชว์กันหน่อย
สองสาม
ผมยังไม่ทำอีกแล้วครับผมยังไม่ทำอีกแล้วครับครับ
ครับ
ครับ
เห็นอีกนะอย่าเห็นอีกนะ
ครับ
ครับขอบคุณครับมา
ครับ
โอเคครับเอาโทษครับโทษครับโทษครับพี่นาลีครับพี่นาลีครับ
เด็กเนาะเด็กเด็ก
งานคอนเสิร์ตปีนี้ไม่เจอพวกเราแน่
จริง เดี๋ยวเราย้ายโรงเรียนละ
เจอแน่เจอแน่ระวังตัวระวังตัวไอ้ลำมึงเอาอีกแล้วเหรอ ลำอีกแล้วเหรอ
ลำ
ไม่เองไม่อะไร คนเดียวอยู่แล้ว
ไม่ขอไปกันนี่นารีได้ไหมครับ เนี่ย
อะไร
เขาไป